ห่างๆก่อนครับ
อาร์ตอยู่มุกมุกเป็นนะ
นั่งกินเหล้าอยู่ทุ่งนานะครับ ตอนนี้กับหลานๆนะครับ นี่เจอของดีแล้วครับ เจอผึ้งอีกแล้วครับ โอ้ ไม่ปล่อยให้ลอยนวลนะครับ
เจอผึ้งอีกแล้วครับแต่รอบนี้จะเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับ
เออ เออ
รอบนี้ครับรอบ
เออ เมื่อเออเมื่อ
รอบ รอบนี้วิ่งวิ่งอีกแล้วครับ
เออเมื่อกี้ยังไม่หายบวมเลยดูไอ้หนุ่มยังไม่หายบวมเลยนี่
ดูแก้มครับดูแก้มครับ
เมื่อกี้ผึ้งหลวงครับ อันนี้ผึ้งผึ้งมิ้มผึ้งมิ้ม
อันนี้หนักกว่าผึ้งหลวงครับ
ใหญ่เหมือนกันครับ สูงสูงเดี๋ยวจะ
อันนี้ทั้งเจ็บทั้งบวม
ดูดูอื่นไปเอาใบมาเนาะ
เออเดี๋ยวให้
หาเชือกไหม
เนี่ยเดี๋ยวให้
อันนี้ทั้งเจ็บทั้งบวมมา
น้องหาครบทำครบกับครบด้ามยาวนะครับทำครบด้ามยาวแล้วก็ ตัดลงเลยครับ
ดูสิว่าตัว
นี่ครับเจอครับ
ไอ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 พัดไอไอเอ็กไปหาคู่ไอ้ที่นะวะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย
ดูหน่อย
มันจุดไม่ติดเด้มันจุดติดแป๊บเดียวเลย
นี่ครูอ่ะ
เออนั่งกินเบียร์หมดไปตั้งสองสามลังครับเพิ่ง
ไฟได้ไหม
ก็ไฟไหม
เจอผึ้งครับ
เออ
อยู่บนหัวพอดีเลย
ตัวไอพีเดียเหรอ
ไหนก็ไฟ
มันน้อยเกินไปหามา
ไฟ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องโต้งทำครบก่อนครับ ทำครบก่อน
โคมไฟไม่ใช่ไฟเช็ค ไอ้หญ้าแห้งๆอ่ะ
ต้องใช้ ใบไม้แห้งแล้วก็ใบไม้สด
มือตัวนี่ไปกะ
พันทับอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า
เจ็บอ่ะ
จะได้มีควัน
กะเบ้งเนี่ย
ไอ เอ็มเอ็มหาเชือกให้หน่อย
โอ้ย
นมหาเชือกนั่นแหละ ใบไม้นะฮะใบไม้ใส่เพื่อให้ควันออกเยอะนะฮะ
อืม
เดินใบไม้
เดี๋ยวน้องโต้งจะจัดการเองครับ วงเล่าวงเล่าคงต้องหนีก่อนใช่ไหมวงเล่า
ไม่ต้องนี้แล้วครับนั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ต้องหนีเหรอเฮ้ยเทรดักบาลเลยอ่ะเอ้
เออตกใส่ของใครของคนนั้นก็สวย
นี่ครับ ไซส์กำลังสวยเลยครับ
หายาไอ้แห้งๆมาใบไม้ไอ้กิ่งแห้งๆมึงอ่ะ หักมาเลยหักหักยาวๆหน่อยนะเว้ย
นี่ครับเมื่อวานข้าวครับแล้วก็ พักกินอาหารครับแล้วก็เจอผึ้งพอดีครับ เดี๋ยวให้พานโต้งจัดการนะครับพานโต้งกำลังเล็งอยู่
ว่าน่าจะเพิ่งทำนะ
ใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้โอ้ตรงนี้พี่นะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปขัดข้างบน
ไอ้มือโอ้ มือเลย
มัดเลยนะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบน
ไอ้มือตรง โอ้เฮ้ยโอ้มันรับยม มันมันมัน
โอ้โอ้ว่าแล้วกัน ว่าตาผู้ใหญ่หมดเกษียณปุ๊บ ไอ้พวกนี้มันเลือกได้ไหมนี่
ไม่รู้เหมือนกันอายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่ตรับไปก็คือบ้านมันเนี่ยตอนนี้จะลังห้าสิบแปด
เออ สิบแปดปีก็เลือกได้แล้ว
ตารางมาเลยม้วนๆไป มันผู้ใหญ่
เออระวังด้วยนะ
บบบบบ
นี่ครับ
ครับ
พานโต้งครับพานโต้งขึ้นแล้วระวังด้วยเด้อมีดเอามีดเหน็บหลังเลย
อย่าเลย
ระวังด้วยเลยเนี่ยเราคุยเอ็มเลย
เอ้ยเหน็บอ่ะเหน็บเข็มขัดอะไรนะ
เอ็ม เราหยิบมีดให้หน่อย
เอออะไรดูสิ
เออ ระวังไว้ข้างหลัง
ลงลงลง
ให้ยกกระเซตัวก่อน
จองกระเซ็นอันอย่างเลิกโรยด้วย
ไหวไหมไหวไหมผาโต้งไหวไหม ระวังด้วยเด้อ
ลงเยอะ
เมื่อกี้ก็เพิ่งไปเอาผึ้งใหญ่มานะครับโดนต่อยไปหลายแม่เลย
ถอยพี่นุ่นถอย
อันนี้เอาผึ้งมิ้มเล็ก ผึ้งมิ้มนะครับเขาเรียกผึ้งมิ้ม
มันก็เดินไปฝั่งนั้นนี่เย้ย
แม่
ควายโง่
ไม่อยู่ มาอยู่กลางวงเล่าพอดีเลยครับนี่
บานห้อยนี่ไปดู
เอ ระวังเด้อจับไม้
ลงเชื่อเนี่ย
ระวังด้วยระวังด้วย
ลงลงข้างน้ำเชื่อนะปะวินปุ้ยนะ
ไปแล้วครับผ่านโต้งขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวส่ง อ้อยอ้อยเลยเลยอ้อยไปกระรองได้เลย เอาครบเตรียมพร้อม ดับดับดับอย่าให้มันติดเยอะมันจะ
ไปไป
ว่ามาละสมเอาดิ
ไปฝั่งนั้นนี่
เอาลบลบลบเด้อ
มันจะติดไหมแค่นั้นแหละ
อ้อยลวดอ้อยแซง
บัดเจ็บเตะเข้าไปจุ
เอออ่ามันดัสเมาหน่อย
ตอนนั้นไป
แล้วครับผ่านโต้งขึ้นไปแล้วครับ
ตอนไหนก็มันพลาสติกตอนไหน
เตะเตะเตะ
ยังยังยังไม่ได้ส่งครบไปนะครับเดี๋ยว
ตอนนี้ก่อนพลาสติกมาตีได้ตอนไหนนะ
โอเค มัน
ครบเพิ่มฟางหน่อยเพิ่มยังเพิ่มหญ้าหน่อย โอเคครับ
โอ้อาจจะโอ้
<laughs> ทางนี้กำลังดูคลิปที่เอาผึ้งใหญ่เมื่อกี้นะครับ
เพิ่งทำอ่ะ
เออนี่พอดีกำลังพอดีเอาเลยปล่อยไว้ไม่ได้ปล่อยไว้เดี๋ยวคนอื่นเอาก่อน
ยังไม่ติดเลย
เออจี้เลยจี้เลยจี้เลย อ๋อ เออนั่นแหละ
ไม่มีควันเลยอ่ะ
มีอยู่มีอยู่
เอ้ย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 
โอ้
ไม่คมด้วยนะ
โอ้หักแล้วมั้งโอ้ย
โอ้ยอ่ะ
โอ้ยแตกแล้วครับ
ใหญ่ไป
โอ้ยตกมาสูงตกจากที่สูงครับ
เตะไหม
โอ้ยน้ำน้ำอย่างสวยเลยวะโอ้ย
นุ่มนุ่มเอ้ยปองเอา
เฮ้ย
ฟันเลยเอาไปฟันเลยมันไม่ทำ
มันติดอยู่ที่นี่พี่
นี่นี่
อะไรหรอก
ดูครับ ตกมาแตกเละเลยครับ
มาคือเรื่องเคลียร์หมดเลย
น้ำกำลังสวยครับ
เรื่องเคลียร์เลยแน่
นี่นี่
ฟันนิดเดียวเลย
ไซส์ไซส์กำลังสวยเลยน้ำสวยมาก
ไอ้ป้อมเอาไฟก่อนดิ
ใส่จานเลยใส่จานเลยป้อง
เฮ้ยตัดตัดเอาชึบทีเดียว
มันไม่ทำอะไรหรอกอยู่
ว้ายตัดหลายทีน้ำแตกเละหมดแล้ว
บินขึ้นมาข้างบนแล้ว
นี่นี่นี่เอ็งจะไปตัดอย่างนั้น ตัดทางนี้
หัวหัวน้ำใหญ่อ่ะโอ้โห
หักเลยหักเลย
นี่ครับพี่มานี่อันนี้มีดพี่
เอานมนม
นี่ครับนี่ครับ
เออตัดอย่างนี้แหละ
กันกันตัดเลย
เอาใส่จานเลย
เออเอาใส่จานเลยแตกแล้ว
เออ อันนี้ด้วย
เฮ้ย
มีจานไหมเอาใส่จาน
เออ ไหนดูน้ำหน่อยนม นี่ครับ โอ้น้ำหยดเลยครับ เอาจานมาใส่เอาจาน
น้ำเยอะมากพี่น้ำเยอะมาก
ไอเอ็ม
มาใส่ไป จานมาใส่
แล้วกูลงยังไง
เอาเสื้อมาด้วย เออไปต้องโจ้ได้ไอ้ไปได้
เอา
ปะตรงยังไง
เอาผ่านโต้งครับลงไม่ได้ครับขึ้นได้ลงไม่ได้ครับทำไงดีนี่
อาจารย์มาอาจารย์มา
ในจาน
โอ้อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เอาเลยเลยเลย
จานเอาเข่งมา
เออ
ทิ้งเลย
ไม่เอาไว้ไว้บนเนี่ย
นี่ เอ็งไม่ล้างจานนี่แล้วนี่เนี่ยล้างจานเนี่ยเออนั่นก็ได้เออวางเลย
สวย <laughs>
โอเคครับ
ร้อน
โอ้สุดยอดสุดยอด
แจม
นี่
ยังไม่เจมเราตัดมาตก
ไม่ใช่
ชุ่มอ่ะ
มัน
รัง
ตัดมาไม่ตก
มันไม่มีฝีมือ
โอ
เจมอยู่
นู่นไง้รังมันอ่ะ
นี่ครับ
หว่าเอ้ยไม่มีฝีมือกูว่ะ
น้ำกำลังสวยเลยครับ เดี๋ยว
ไม้อะไรวะ
เอาเอามาทาตรงที่โดนผึ้งหลวงต่อยนะครับ
ได้เหรอ
เออเป็นยามันก็เป็นยา
ได้
เอ็มเอาแก้วให้หน่อย
โดนผึ้งหลวงต่อยแล้วก็เอาน้ำผึ้งมิ้มนี่ก็มาทาครับ
ขนมปิ้งดิ
โอ้ยน้ำเลยครับ
ปิ้งใส่เกลือเนี่ย
สุดยอดเลยครับ
ไม่ไหนเต้อร่อยไหม
เอาละเพื่อนๆมากินด้วยกันนะครับเนี่ย
อาใช่อร่อย
เอามือเลย
น้ำย้อยๆครับน้ำย้อยๆครับ
อืม สุดยอดสุดยอด
น้ำย่อยๆครับ
มาเมาครับวันนี้
เมาๆครับเอาผึ้งเฉยๆ
ผสมเหล้าขาวไหม
โอ้ยใจเย็น
ไม่มีเหล้าขาวมีแต่เบียร์ผสมเบียร์ก็ได้แข็งไหม
เหล้าขาวเหล้าขาวหรือ
ขาวๆไม่มี
อืม
จ้ะ
อืมสุดยอดครับ นี่ครับ น้ำสุดยอดเลยครับ
ไอ้กาไอ้กามูตะกี้
แต่ข้างบนฟันนิดเดียวเวลาหักมาปุ๊บมาหมดเลย
อืมหวานมากครับ สุดยอดเลยครับ
หัวน้ำมันใหญ่ๆครับ
อืม
อย่าจิ้งน้ำหวานอ่ะ
หัวน้ำมันใหญ่เกิน
นี่ครับ
เกินหน้าเกินตาเลยนะใหญ่
ตั้งวงกินเบียร์นะครับแล้วก็เจอผึ้ง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ที่มึงต้องการ สิ่งเดียวที่กูมีคือกู
อืม
อ๋อ
กินไง
อืม
ไม่แพ้เหรอ
หืม
ไม่แพ้นี่
แพ้
อืม
อืม
กินมาตั้งแต่เล็กยังไม่เป็นไรเนาะพอโตมากินมาแพ้เฉยเลย
อืม
นี่ไงนี่ตอนอยู่
น่ะ
เนี่ย
มา
อาจารย์
เต็มหมัดซี่โมลัง
จานอยู่จานขมุมนะ
ตอนก็ไม่ซี่โมงไอ้ที่
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เอา
นี่พอ
เมื่อกี้
อะไร อันนี้อะไร
ตอนอยู่ไหมพึ่งหลวง
โอ้
นี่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 ต้องแบบเนี้ย
อ๋อนี่เหรออืมแบ่งแล้วเหรอ
บาท
อืม
พอมา มันโมมาพี่มุยดิมันลงซีมือลัง
ที่ไม่ค่อยรู้จะกินหรอกก็จะจะเอาเลย
มือแต่ระมือไปครูนเลย
แบ่ง
บาด
เออเปลก
แล้วมาท่าเตะเวียเม่นเม่นลังซีเตรียมนนกันเนาะไม่เจอซีมือแต่ระมือตีลังเมนเฮ้ยจ้ะ
ไปเทียบ
อาซี